ขอจเจริญพรสุขสบายดีมื่อ,อนี้กุบาพามาสกพระธรรมอยู่ที่สถานที่ผาสีญาเนาะเป็นสถานที่ที่ว่าซักซิ์ของราชุุเมืองวังบ้านโคกเก่าเนาะที่เป็นสถานที่ธรรมที่ออกตุนญาณโยมในเมื่อก้อนได้มาลีภัยสงครามเนาะสงครามในเกียดนี้ในมาอาศัยธรรมนี้ ท่านี้ก็เลยมีพระพุทธหูปเก่าแก่ที่ว่าออกตุนยานยมได้นำมาในทรงลีภัยสงครามและหลังจากปลดปลอด่อยหลังจากปลดปล่อยมาประชาชนได้กับคืนทินฐานบ้านเก่าการเลยสถานนี้ก็เลยปล่อยประให้เป็นสถานที่ที่ว่าห้างเนาะแต่ว่าในแต่ละปีของปีไม่เล่า ชาวบ้านก็นได้พากันมาส่งพระทำเป็นประจำทุกๆปีเนาะนับถือหรือว่าอนุรักษ์ไว้สถานที่นี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ศักราบุชาของชาวบ้านในทินฐานเขตชุมเมืองวังนี้เนาะนี่ <c oughs> เนะ พามาส่งพระธรรมมื่อน er ี che che e ้เนาะวันที่สิบหกวันที่สิบหกวันที่สิบหกพอม่ออกสาวบานแกวิไลก็ได้มาโอ้รอแท้เฮ้ยเจมอนนี่เนาะชูย่าดูชูย่าเลยชูย่าอะไรชูน่าชูน่าอะเซเว่นนะเซเว่นนะไปเอาว่าไปเอาทำไป สง่งพระธรรมเนะาะพระชิญาบ้านโคกจุดสุ่มเมืองวังสง่งพระธรรม พาสียาเนาะเป็นพาที่สูงอยู่ในจุดใจกลางของจุดสุ่งเมืองวังขึ้นมาดงขึ้นมาป่าเราวมนนี้เนาะอืม,อม,อม อยู่ทำอยู่เพียวมีโอ้เก่าแก่บบรานกุกกำเนดก็มีเขาปลูกไว้แต่สมัยก่อนโอ้มีทํา ชอบฝ่าน,นั้นบอกโอ้บะไเ,ข,เข,ข้าว่องข้ามกับข้านี่ใช่ไัมโค้งอะไรข้าว่องเนาะโอ้ทรงสงครามทรงสงครามนี่เขาข้าวนี่น่องมันโค้หน้าบอลโอ้ข้าโอ้เข้าเพิงอยู่นี่เนาะชอบฝ่าน,นั้นเนาะ เออครูบาอาจารย์อยู่ระวับ,บ้าลาดเม่พูดนเลยหนาป่าใหญ่นี้มือน,นี้แต่แม่นว่าแล้วดูปีใบว่าชันแล้วกีเก้าไกลไปปีใบนล่มมากล้วะ่ะเอาครูบาอาจารย์ดีเ่เฮามา เออไอตําพี่ทีต่ตําคอกขอสงขอชงพระพุทธลูกนี้แล้วมาชงพระชงเจ้าตาบเออเคยเจรปีเจรปีได้เอจยูเลยเอาคุณบาทเจ้าตามมาเจระมีขันหาขันมาล่าดอกไม้ในผวาหานแปดผ้ามาคอกเพ่อเจ้าผู้กาผู้อยู่พูดพพด้วยนาควานใหญ่นนี้ เมือทูเขาจได้หมดอ,ออกตุนญาโยมท่านคู้บาอาจารย์ได้มากอุปชกอุปชิกาพระพุทธรูปริตาบิ์ตามก้องตามรลปอดีบ้านเมืองอยู่ในคุทธศาสนาะเนี่ยพอขับตับนคู้บาอาจารย์อยู่ในวัดวาระเลยครับอาจารย์ภาวนานี่และคอาจารย์เนยและพอไปมีหลายเมีิดเมโทูเมีตื่นมืเย็บไปไ่รกระลุกกระลาดกบะ้านกระเบิงได้เฮยอยู่ดีมีแห้งไดตลอดทอดไผ่พ้นควมตายหายความภข้ได อ่าชาวัดชาว่าอย่าบาเกไว่ดครัมันหุงมันจะเลินได้กว่าจะมีวัดบ้านเท่าแล้วเอออาถุนตาบีตาีแล้วได้แล้วบาดเอานหอมานนี้อาล้างกอากอนได้เอาน้ำาเาก่อนเบ็ดน้กอนจะล้างล้างละตัวนี้ อ้าวเนาะใส่ใบมักนัดใสมักนัดผัดเออเออโลกระลายอยู่ นี่ก็คืออ๋อตัวเงาโยมสาวบ้านแกววิไลเนาะบ้านโคกเก่าบ้านานาน บ่อนเก่ามาส่งพระแลวเนาะย้ายบ้านย้ายไปเ้าไปเตาหูอยู่จุ่มแล้วกะมีพระอยู่ในธรรมบาสิยาก็ได้กลับมาส่งเนาะเป็นเขตบ้านเก่าบ้านแก่หลังจากย้ายบ้านย้ายทิ้งย้ายฐานไปอยู่บนมันจะเลิิญแล้วกะอา่าอยู่ธรรมก็เลยมากับมาสง่งเป็นธรรมที่ว่าเป็นธรรมเก่าแก่เนาะ อของสาวสมเมืองวังบ้านโคกนาบน์โซงสงครามสาวบานปัสสนแถวนี้ในมาลีัยลีาสงข้ามในธรรมแห่งนี้เนาะก็เลยมีพระมีเจ้าเนาะมีพระพุทธคูปี่ได้

อันนี้สื่อมุกม้าต่างหลายใช่ในบางกาเวลาบางวันดูไปโดนทำนิทานมาใต้อาณาการงานชอบประกอบโดยยำดีล่ะเอาเทนากันมามีครูบาอาจารย์ขอให้ขอส่งคุณภาคคุณตาคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่น่าที่นี่เลยไม่ได้ตาเออเออทอกที่มองมือพกมือเอาล่าไก่มาขอได้ดับไฟดับฝุ่นได้ ก็ช yeah, like, ีทางกบีกดนช่แลเมือนก็ผ่ในนี้เลยก็พูดนะกได้ได้แลลง่ายงานาได้ของนเค่องเรงาให้ดีนี่ววเออามาได้ได้เยอได้มาได้ยุละมโลเลยเออขนขาได้กุกล้ามเาได้กาตาตมาพามพพลกพเขาปัน เหนายกมันปลายน้าขามันข้าวปันเ้าก็มัเงินมันข้ามแม่โมตุตุกุกนอ้อตรงเน้ยโยมได่มาบราณก็จีมาเอออุปทานคนสู้ได้มาดีได้มือชันนันดีมือสงการตีไม่ล่าไยมาพัดมาอ่านเลยดีดีเนี้ยตุทุกคนได้เออขาิ้หยดลยนไหเออทึยเออมันเนีุุ้นเอาใจเรียดออกเลยนได้คอ

พัดเนาะสงพระพัดสีให้ชุ่มเยนเ็นตามประเพนีปีใไม้เล้า พระเอิดมาส่งพระธรทำส่งพระในบ้านส่งพระในวัดแล้วก็มาส่งพระอยู่ในธรรม

อ๋อนะเล้วเนเออ่าอามาเอาวา